สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนถักดอกเดซี่แปดกลีบกันนะครับ ก็อันดับแรกเราเริ่มที่ Magic Ring นะครับ ถักโซ่เปล่าขึ้นมาหนึ่งโซ่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเข็มเนี่ยแหย่อ้อมวงของเราเข้าไปเพื่อถัก X ขึ้นมาหนึ่งโซ่เปล่าขึ้นมาอีกหนึ่งโซ่นะครับ เพื่อเป็นความสูงให้กับ double crochet จากนั้นพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ปลดห่วงออกทีละสองห่วงแบบนี้ครับ ได้ออกมาแล้วหนึ่ง double crochet ถักอีกสิบสี่ double crochet นะครับ เราต้องการทั้งหมดสิบห้า double crochet ครับ ที่การนับ double crochet นะครับโอเคครับ ต่อมาเราก็จะมาเชื่อมแถวนะครับ หรือว่า slip stitch นะครับ ก็เราจะทำการควักไหมทะลุผ่านห่วงเราออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ถักโซ่เปล่าขึ้นมาหนึ่งโซ่ ลง X ที่รูเดิมนะครับ โอเค ได้หนึ่ง single crochet หรือว่าหนึ่ง X แล้ว จากนั้นเนี่ยก็ถักหนึ่ง single crochet ไปอีกสิบสี่ครั้งนะครับ แถวนี้เราต้องการสิบห้าครั้งเหมือนเดิม โอเคครับ อันนี้ผมจะเหลือโซ่ที่สิบห้าเอาไว้นะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้ดู แหย่เข็มเข้าไปที่โซ่ที่สิบห้าครับ เพื่อทำ single crochet อันสุดท้าย ตึ๊บ ครบแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำ slip stitch อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าเชื่อมแถว โดยที่ก่อนที่เราจะเชื่อมแถวครับ เราต้องเปลี่ยนสีไหมก่อนนะครับ เพื่อทำขึ้นกลีบดอก ก็ให้ปลดห่วงออกหนึ่งห่วงจาก single crochet เมื่อกี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ควักไหมสีขาวขึ้นมาแทนเนาะ ปึ้งแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็เชื่อมแถวเลยครับ ก็จิ้มเข้าไปที่โซ่แรกที่เราเริ่มเอาไว้เมื่อกี้นะครับ โดยที่เราจะอ้อมเส้นไหมไว้ข้างหลังกับปลายไหมสองสีนี่นะครับ เพื่อทำการเก็บไหม ก็ควักไหมทะลุผ่านออกมา แล้วก็ทำเป็นโซ่เปล่าหนึ่งโซ่เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ถัก X ลงที่รูเดิมนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ถัก X ลงที่รูเดิมด้วยนะครับ แบบนี้ อืม จากนั้นเราก็จะถักโซ่เพิ่มอีกสามโซ่ครับ เราต้องการความสูงของกลีบทั้งหมดสี่โซ่ โอเค ตอนนี้เราได้ความสูงกลีบดอกสี่โซ่ละ จากนั้นพันหัวเข็มสองครั้งนะครับ แล้วก็ลงที่รูต่อไปนะครับ รูโซ่ต่อไป จิ้มลงไปแบบนี้ แล้วก็อ้อมเพื่อเก็บปลายไหมด้วย จากนั้นควักไหมออกทีละสองห่วงนะครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็สามครั้งแบบนี้นะครับ จากนั้นพันหัวเข็มใหม่สองครั้ง แล้วก็ลงที่รูเดิมนะครับ แล้วทีนี้ก็ควักไหมออกทีละสองห่วง หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็สามครั้งแบบนี้ครับ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ลงที่รูเดิม แล้วก็ควักไหมออกทีละสองห่วง หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็สามครั้งครับ ทีนี้เราจะได้เนื้อของกลีบดอกเราแล้วเนาะ ทีนี้เราจะถักขอบกลีบดอกฝั่งซ้ายเพื่อปิดครับ ก็ถักโซ่เปล่าขึ้นมาอีกสี่โซ่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ แล้วทีนี้เราจะทำ slip stitch หรือว่าเชื่อม เชื่อมแถวเนี่ยที่โซ่ถัดมานะครับ เพื่อปิดกลีบดอกกลีบแรกของเรา ก็ควักไหมทะลุผ่านเลยครับ ไม่ต้องทำ X ทำอะไรทั้งนั้น ควักทะลุผ่านออกมาเลย โอเค อันนี้ก็คือเสร็จกลีบดอกหนึ่งกลีบแล้วนะครับ กลีบต่อไปก็ทำแบบเดียวกันครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกกลีบหนึ่ง ถัก X ขึ้น ถักโซ่ขึ้นมาอีกสี่ครั้ง นี่สอง สาม สี่ครับ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ลงที่รูต่อไปนะครับ ควักไหมออกมาทีละสองห่วง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งครับ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงที่รูเดิม ควักไหมออกมาทีละสองห่วง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งครับ พันหัวเข็มสองครั้ง อันนี้ครั้งสุดท้ายละ แล้วก็ควักไหมออกมาทีละสอง สอง สอง แบบนี้ครับ ทีนี้ก็ทำโซ่เปล่าขึ้นมาอีกสี่ สาม สี่ แล้วก็ทำ slip stitch ที่รูถัดมาครับ หรือว่าเชื่อมแถวนั่นเอง ก็ควักไหมทะลุผ่านเลยครับ โอเค เป็นหลักการเดียวกันหมดทุกกลีบดอกเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆมันจะได้แปดกลีบ เดี๋ยวผมจะเหลือกลีบสุดท้ายเอาไว้ทำให้ดูครับ โอเค ทีนี้ก็หยุดคลิปได้เลย แล้วก็ทำตามครับ อืม ครับ ต่อมาเราจะเหลือกลีบดอกกลีบสุดท้ายนะครับ ก็ผมถักกลีบที่เจ็ดเสร็จละ ก็เชื่อมแถวสุดท้ายของกลีบที่เจ็ดเพื่อเริ่มกลีบที่แปดนะครับ ถักโซ่เปล่าขึ้นมาสี่โซ่นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะถักโซ่เปล่า มันเหลือลักษณะประมาณนี้เนาะ พอถักโซ่เปล่าขึ้นมาสี่โซ่เสร็จปุ๊บ ก็พันหัวเข็มทำเนื้อกลีบเหมือนกัน อันนี้เราจะลงตรงสีขาวโซ่แรกที่เมื่อกี้เราเชื่อมแถวนะครับ เพื่อเป็นเนื้อกลีบดอกที่แปด อันนี้ก็ถักเนื้อกลีบขึ้นมาสามแถว สามหลักเออ ตึ๊บ ควักออกมาทีละสองครับ อืม ทีนี้ก็ถักกลีบปิดนะครับ ถักขอบกลีบปิด ก็ทีนี้เราจะมาซีตรงเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าให้ถัก X อะครับ อ่า ตอนจบแถวอะนี่เห็นไหม มันจะมีหลักขึ้นมาตรงนี้ให้ง่ายๆนะครับ ก็วิธีการดูก็คือมันจะมีเหมือนกับเป็นตัว X อยู่ตรงนี้ แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับ แล้วก็เชื่อมแถว slip stitch ควักไหมทะลุผ่านออกมาเลยแบบนี้ ตึง ครับ ทีนี้เราก็ตัดปลายไหมสีขาวได้เลยครับ เราก็จะได้กลีบดอกออกมาเป็นแปดกลีบแบบนี้ ถามว่าทำไมต้องเป็นแปดกลีบ เพราะว่ามันเอาไปต่อยอดได้นะครับ ก็คือสามารถทำเป็น granny square ได้ ทำเป็นเหมือนกับลายต่อดอกครับ มันจะลงตัวพอดีเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ผมตัด เสร็จเรียบร้อยละ อืม ก็ดึงปลายไหมออก กลีบดอกจะชิดพอดีนะครับ แบบนี้ สวยงาม อันนี้เป็นกรรไกรและเข็มที่ผมใช้จะเป็นเข็มทิวลิปนะ